คาเฟ่โดมกระจก คาเฟ่เปิดใหม่บรรยากาศดี มีที่นั่งชิลที่สายรักธรรมชาติไม่ควรพลาด กับที่นี่เลย Timber Society Phuket คาเฟ่ที่รายล้อมไปด้วยกลิ่นอายธรรมชาติในป่าสวนยาง ดูสิทุกคนวิวสวยเหมือนหลุดมาจากพินเทอเรสกันเลย ที่นี่เขาที่นั่งเยอะมากๆ ไฮไลท์ถ่ายรูปสวยก็ต้องนี่เลย โดมกระจก ด้านในนั่งหลาย ๆ คนเลยครับ จะมาเป็นกลุ่มก็นั่งได้หมดเลย ด้านในมีแอร์ด้วยนะไม่ต้องกลัวร้อน หรือจะออกมาเดินเล่นนั่งเล่นริมสระแบบนี้ก็ได้ สวยไปอีกแบบ ที่นี่อาหารเครื่องดื่มของหวานเขาก็มีครบ ว่าแล้วก็จัดพิซซ่ามานั่งกินชมวิวกันฟินๆไปเลย พิซซ่าแป้งบางกรอบเครื่องแน่นมากเลยทุกคนอร่อย ยังไม่พอนะที่นี่เขาก็ยังมีโซนด้านนอกให้ได้นั่งกันด้วย เป็นโซนโซฟาติดริมสระแบบนี้เลย ก็ได้ feel ดีไปอีกแบบใครชอบก็มานั่งกันได้เลยครับ ที่นี่เขาก็เป็นที่พักด้วยนะ ใครอยากมาพักก็ได้เลย เรียกได้ว่า feel ดีทุกมุม ขนาดห้องน้ำยังสวยเลยทุกคน แถมใกล้ชิดธรรมชาติ มีน้องวัวมาเดินเล่นให้ดูด้วยเนี่ย ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ลองแวะมากันได้ครับ ร้านเปิดทุกวัน แปดโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มมาแล้วแวะมากันนะครับ